ฮัลโหลค่ะ ใช่จ้ะ มาไปติดลูกค้ากันสักแวบหนึ่งนะจากการรีวิวชุดหมาป่ามาแล้วจ้า ว้าว โวยวายจริงๆจัดกันให้แล้วนะคะกับชุดหมาป่าราคาประหยัดนะคะเมื่อกี้ที่พูดในคลิปนั้นอาจจะพูดผิดไปนิดนึงนะคะ ชุดไม่ถึง 2,000 เหมือนเดิมแหละจัดชุดคู่นะคะกับคันหมาป่ากอริลล่า9ฟุต นี่9ฟุตตัวนี้นะคู่กับ D-max 40 อย่างที่บอกไปคลิปเมื่อแหละคลิปที่แล้วนะคะว่าตัวมันเท่ากับ D-max 50 แหละแต่ว่ามันจุสายเนี่ย30ปอนด์ได้200เมตรนะคะแล้วก็กับชุดสายเขื่อนนะคะ10ฟุตที่ตัวนี้นะคะกอริลล่า10ฟุตนะคะคู่กับ D-max 40 เหมือนเดิมแล้วกันเพราะว่ามันก็เข้ากันอยู่นะพอดีแหละไม่น่าเกลียด ครบชุดนะคะ เมื่อกี้บอกราคาผิดไปเป็นชุด9ฟุตแต่งัด10ฟุตนะคะชุด10ฟุตนะคะอยู่ที่พัน
890 บาท
เฮ้
ใช่ไหม เอาไม่เป็นไรพูดไปแล้ว1,890 บาทแหละ
งง กับชุด9ฟุตนะคะ
เอาจัดให้ไป1,790 บาท
เห็นไหม เห็นไหม เมื่อกี้หนูบอก1,830หนูอะพูดผิดเองแหละขอโทษด้วยนะคะขอเป็นเอาคลิปนี้นะ9ฟุตนะคะ1,890 1,790 บาทเฮ้ย นี่พูดไปพูดมาถูกลง100นี่วะ
ใช่อ่ะดิ
กับ ชุด10ฟุตนะคะ
นี่ได้ถูกลงนะความจริงอ่ะ
1,890 บาทงงกับชีวิตตัวเองที่เป๋งเลยอ้าว งัดสิจ้ารออะไร
มันไม่มีรันเวย์
รันเวย์เราของมันมาส่งเยอะรันเวย์มันก็จะน้อยนี่ชุด9ฟุตงานเขื่อนงานบ่อ งานเขื่อนงานบ่องานชายฝั่งทั่วไปงัดได้งัดโหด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 
พอแล้ว
นะคะ1,790 บาท
ผ่านไป
ไม่รู้แหละราคาไหนไม่รู้เอาเราราคาเนี้ยแหละ รีวิวเยอะนะคะกับ10ฟุต โอ้โหคุ้มนะเนี่ย1,890เนี่ย
ทั้งชุดนะเนี่ยพร้อมส่งถึงหน้าบ้าน
ทั้ง ชุ ด
โอ้ยตัวนี้แม่ง power lift เยอะมากเลยเจ็บนิ้วจริงๆนะ
ตัวใหม่กอริล่าเนี่ยกอริล่านิวนะคะกอริล่าติดเกาะนะ weight 15-30ก็จริงแต่ power lift
อ้าย
นะคะ power lift เขาอะ กระซิบเลยนะ หนูบอกตรงๆนะแต่ที่หนูรีวิวไดโนมาแล้วนะตอนนั้นไดโนมัน 20-40แต่20-35
ใช่
20-40ประมาณนี้แหละแต่ power lift เท่ากับตัวเนี้ย 15-30แล้วคันเบากว่าด้วย คันตัวเนี้ยกอริล่ารุ่นเนี้ยกอริล่าติดเกาะเนี้ยน้ำหนักเบากว่าคันซีรีส์แรกเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ ส่วนเรื่องความเหนียว กับ Sensitive เนี่ยหนูบอกเลยว่าเพิ่มมาเยอะ แต่ราคาไม่เพิ่มเลย จริงๆราคาเขาก็เพิ่มแหละ แต่หนูไม่เพิ่มนะคะ แหม เห็นมันดิ้นอย่างเงี้ย เวลาตีหวด ท่านี้เลยนะฟับ ฟับสบาย สบาย เด้งสบายนะคะ แล้วก็สอยไฟสบาย
ใช่ ระวัง ไอ้ที่มองเนี่ยมองเสาไฟข้างบนเนี่ย
เล็งก่อนเล็งก่อนนะ คือถ้ามันอยู่เขื่อนพื้นที่มันเยอะไงก็ตีกันแบบ
เต็มที่
นี่ท่านี้เลยค่ะ เวลาไปยืนแบบตีชายฝั่งเงี้ย ยืนไปลงไปครึ่งแข้งเงี้ยนี่ท่านี้เลยค่ะโคตรดู professional เวลาตีไกลอย่างเงี้ยมันต้องใช้รันเวย์นะ
อ่า
เวลาเราอยู่ในร้านนะรันเวย์แค่ไหนมันก็ไม่พอนะ ความเหนียว อยากจะงัด ให้รู้ว่าของแท้มันเป็นยังไง โอ้ยเจ็บ นะ จบด้วยท่าสวยๆ กับชุดหมาป่ากอริล่า10ฟุต คู่กับรอกหมาป่า D-Max 40 ที่ หนูขอเรียกมันว่า คันกอริล่าติดเกาะนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเก่า
ฮะ
แต่ราคามันเท่าเดิม แต่ดีไซน์มันสวยขึ้น นี่แวะมาใกล้ๆเลย เดี๋ยวเผื่อคนเขาไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วเขาตัดสินใจซื้อเลยเขาจะได้ นะ ท้ายด้าม เคลือบมาแบบเงาสะท้อนเลย
เงาวับเลยรอบเนี้ย
เงาวับงวดเนี้ยเงาเงาแบบเก็บมารายละเอียดมาสวยกว่างวดที่แล้วเยอะนะคะ นี่ท้ายเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาขึ้น มันไม่หนักเหมือนครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วมันหนักกว่า แบงค์เนี่ยหนูบอกเลยว่าเป็นแบงค์วงนะคะ แต่ เนื้อมาเนี่ยเนียนสวย แล้วมัน เหนียวกับมันมี power มันเหนียวแล้วมันไม่ย้วยนะ บอกง่ายๆได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าแค่นี้หนูว่ามันก็ตอบโจทย์ ทุกฟังก์ชันการใช้งานสำหรับบางคนที่ยังไม่มีชุดอุปกรณ์ตกปลาหน้าดินนะคะ สวยๆ หนูก็แนะนำนะคะ กับ ชุดคันหมาป่า10ฟุตไปงานเขื่อน หมายธรรมชาติ หัดโหด เวลาต่อแล้วอ่ะ คันใหม่เนี่ย มันไร้รอยต่อ นะ มันไร้รอยต่อจริงๆ แล้วก็ งัดดีกว่า อยากให้ดูตรงนี้ เรื่องรอยต่อเนี่ยหนูซีเรียสมากนะ แน่ อยากจะเข้าไปให้ดูนะคะ มัน curve ลงมาจนถึงไกด์ตัวนี้เลยนะ แทบดูไม่ออกว่ามีรอยต่อ ซึ่งคันในสมัยก่อนอ่ะ 4-5 ปีที่แล้วอ่ะ ไม่มี มันจะออกแค่ปลายอย่างเดียวนะคะหนูบอกเลยว่ากอริลล่าติดเกาะเนี้ย ยิ่งกว่าซามูไรอีกนะตอนเนี้ย เฮ้ยเรางัด10ฟุตแล้วเราจะไม่งัด9ฟุตได้อย่างไร 9ฟุตก็สวยเหมือนกันนะทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ว่าแค่คันสั้นลงมานิดนึง งัดสิจ้ารออะไร ขอสักรูปได้ไหม
ไม่ถึง
โหพี่คะ9ฟุตเนี่ยสายงานเขื่อนสายงาน fishing park ตามบ่อทั่วไปติดไปได้หายห่วงนะคะ บอกราคาไปแล้ว9ฟุตพร้อมรอกแถมเอ็นให้ชุดละ 1,790 บาท เอาตอนนี้อย่าไปเชื่อใครใครบอก 1,800 ไม่ 1,790 บาท เราพูดให้งงไงพอพูดงงเสร็จเราก็ตัดลดลง เจอประจำงงเองด้วยนะ
งงเองด้วย
อ้าวลดไป100เฮ้ย แต่จริงๆอ่ะมันต้องขึ้น100นั่งเถียงกันทั้งวันเลยเรื่องนี้ตอนตั้งแต่เช้าอ่ะราคามันขึ้น คันมันสวยขึ้นราคาก็ขึ้นแต่เรา ช่วงโควิด
เราไม่ขึ้น
ให้เท่าเดิมละกันช่วยกันช่วงนี้ไปตกปลาอย่าลืมนะคะ ออกหมายใดๆโซเชียลนะคะห่างไกลกันนิดนึงต่างคนต่างอยู่ไปกันเต็มที่กลุ่มนึงไม่ควรเกิน3คนนะคะเดี๋ยวเขาประกาศปิดเรานะอย่าลืมนะติด สายหาไปด้วย ของต้องมี เห็นไหมแอดมินข้างบนโวยวายแล้วเนี่ย พี่กลับมาช่วยตอบเดี๋ยวนี้ โวยวายใส่หนูใหญ่เลยไปแล้วไปแล้วเมื่อเช้าหนูบอกไว้ 7-8 คนเนี่ยโทรศัพท์ดังตลอดเลยหนูบอกไว้ 7-8 คนว่าชุดกอริลล่าจะมาวันนี้ค่ะ แล้วยังไม่ได้ถ่ายไงเนี่ยมาถ่ายอยู่ พี่คะรอ
ก็อย่าเพิ่งโทรสิรอถ่ายเสร็จก่อน
หนูถ่ายแป๊บหนึ่งนะคะถ้าหนูไปคุยนะหนูก็จะไม่ได้มาโม้ตรงนี้นะอ้าว ฝากไว้อีกชุดสวยๆแหมมาเคิร์ฟรายละเอียดหน่อยสิ ทำไมนะทำไม ร้านหทัยเราถึงขายดี
เก็บงานมันเนียนจริงๆท้ายสีแต่งออโรล่านะครับสะท้อนแสงเลยเนี่ย
ทำไมนะ ฮัลโหลค่ะหทัยฟิชชิ่งค่ะ
รอกเบอร์ 40อ้อเดี๋ยวผมลืมบอกข้อดีของรอกตัวนี้นิดนึงนะครับเบอร์ 40 เนี่ย spool เขาเป็น long cast นะครับมันทำให้เราส่งเหยื่อได้ไกลขึ้น บางคนยังติดภาพกับเบอร์ 50 อยู่นะครับเบอร์ 50 spool มันจะเป็น spool อ้วน
แรงค่ะพี่อย่างโหดหนูยังไม่กินเลยนะ
พอ spool มันเป็น spool อ้วนนะครับมันทำให้เราส่งเหยื่อได้ไม่ไกลนะครับและนี่ก็แต่งเสียงให้เรียบร้อย
รอตัวอื่นแล้วกันเนาะ
อันนี้เสียงจริงเลยนะครับกิ้งกิ้งกิ้งเลยฉะนั้นซื้อไปใช้งานอย่างเดียวนะครับ หายห่วงพร้อมลุย นะตัวนี้ขยับมาที่หัว top นิดนึงนะตรงนี้อยากจะบอกนะครับที่มันเปลี่ยนแปลงจากตัวเก่าก็คือมันเป็นหัว ทรงดีขึ้นเลยนะครับไม่ต้องกลัวสายพันหัวไกด์นะครับเวลาเราไปตกบางทีมันสวนลม ลมมันแรงนะครับบางทีสายเอ็นมันจะมาพันหัวไกด์นะครับหัวไกด์ทรงนี้ก็จะช่วยได้เยอะก็ซื้อไปสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนหัวไกด์ อ่ะโอเคชุดนี้น้องเขาแจ้งราคาเรียบร้อยนะครับ
10 ชุดได้ค่ะ
อะไรนะ10ชุด
10 ฟุตนะคะได้ หนูบอกแล้วว่าเนี่ยหนูกำลังถ่ายเลยค่ะพี่ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเก็บแยกให้ก่อนเลยเอาสายหาบด้วยได้ เอาสายหาบกี่ห่อคะห่อละ45 บาท20ได้20เนอะโอเคไม่เป็นไรก็ค่าส่งเท่าเดิม นะคะ
อ่า
เดี๋ยวหนูแยกไว้ในนั้นได้เลยเดี๋ยวหนูไปดูให้ค่ะเก็บแยกให้เลยเก็บแยกให้เลยรับรองงวดนี้ได้ครบนะคะได้ครบได้ครบขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยค่ะเหลือ30
บอกแล้วใช่ไหมว่า10ฟุตอ่ะ
ไม่ได้ปิดคลิปเลยยังไม่ได้ปิดคลิปเลยงั้น ไปเคลียร์9ฟุตแล้วกัน แต่จริงๆก็อยากเคลียร์ทั้งคู่แหละแต่จริงๆอ่ะหนูบอกเลยว่า10ฟุตเอางี้เดี๋ยวหนูลงคลิปวันนี้เลยแล้วกันวันอังคารนะคะก็
อ๋อ
อย่างที่บอกคงไม่ต้องพูดเยอะว่ามัน งัดโหดแล้วมันคุ้ม
ขนาดไหน
นะ ขนาดไหน เชื่อไหมตั้งแต่งัดคันของแท้ ยังไม่เคยเจอหักคามือมีคลิปไหนไหมที่มันปักอะปัก ปัก ยังไม่เคยเจอหักคามือเลยแต่หนูได้ยินลูกค้าโทรมาบ่อยมากพี่ผมซื้อคัน ในลา
ไอ้ป้ายเขียวเขียวอ่ะไอ้ป้ายเขียวเขียวอ่ะ
ป้ายเขียวๆอ่ะเขาบอกมันเป็นคันหมาป่าใช่ค่ะคันหมาป่าป้ายเขียวผมซื้อมา500ไม่น่าจะใช่มั้งคะพี่ราคามันไม่ถึงต้นทุนมันยังเกินเลย แต่เนี่ยผมจะบอกว่ามันหักอ่ะพี่ของมันไม่ดีเลย อ่ะให้ภาพมันเล่าเรื่อง ซื้อ500แต่หัก งั้นทำไมเราไม่ซื้อ990
แล้วไม่หัก
เฉพาะคันแล้วไม่หัก ก็หนูบอกแล้ว ว่า ของมันดีจนเขาต้องปลอมอะค่ะพี่นะ
ก็คิดดูสิ
ดี มันก็ดีจนเขาต้องปลอมอะ
คือถ้าของไม่ดีจริงผมว่าเขาไม่ปลอมนะ ลองคิดเล่นๆถ้าเกิดว่าของไม่ดีเขาจะปลอมทำไมจริงไหม
ลองคิดเล่นๆแล้วทำไมเขาถึงได้ขายราคาต่างกับหน้าร้านเยอะขนาดนี้เพราะว่า
มันเป็นไปได้ไหม
มันจะเป็นไปได้ไหมล่ะนะในเมื่อถึงตอนนั้นลูกค้าก็จะเป็นคนที่ตัดสินใจ
อืม นะ
นะคะหนูก็พูดได้แค่นี้แหละ
ก็วัดใจดู
ลองดูไม่ผิดหรอกต้องลองสักครั้งของมันต้องมี
ใช่
จะซื้อแพงทำไมในเมื่อมันเหมือนกัน หรือเปล่านะคะ
ก็ต้องลองดู
ก็ลองดูก็พูดได้แค่นี้แหละก็จากที่งัดมาหลายสิบคลิปตั้งแต่รุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4ย้ำทุกคลิปว่าของเรา
<laughs>
ขายของแท้ มีโลโก้
นี่สติกเกอร์ด้วย
นี่ พี่คะ หมาป่าแบรนด์ไทย ไกลขนาดไหนอ่ะ มี QC ซ่อนด้วยอ่ะ พี่คะหนูไม่อยากจะบอก เขาปลอมกันแม้แต่กระทั่งกล่อง จริงเปล่า
แต่เขาลืมตีคำว่า QC ข้างในนะ
แล้วทำไมเราถึงซีเรียสกับเรื่องอย่างนี้เพราะหนูเจอเยอะลูกค้าบอกพี่ทำไมอุ้ยใครซื้อก็โง่แล้วของถูกเยอะแยะก็ตามนั้นนะคะเพราะ
ไม่บังคับ
ไม่บังคับแต่ทำไมเราไม่เอามาขายเปิดลังมาหักไปแล้วครึ่งลังเปิดลังมา ไม่ต้องไปถึงงัดอะค่ะพี่แค่จับอย่างเงี้ย คันนี้นะ
ปึ๊ก ปิ้วปิ้วปิ้ว
แล้วจะให้หนูเอามาขายทำไมครับพี่เด็ดเล่นเป็นผักบุ้งเลยอะ แล้วทำไมเราไม่ซื้อคันแบบเนี้ย เราไม่ซื้อคันแบบเนี้ยมันจะเสียเงินจริงๆอะมันก็ถูกลงเยอะกว่าเมื่อก่อนแล้ว มันได้แบบเนี้ย เนี่ยโทรศัพท์ดังตลอดเลยมันได้แบบเนี้ยค่ะพี่ไม่ว่าจะงัดกี่คลิปไม่มีพอสไม่มีตัดต่อค่ะพี่ทีมตัดต่อหนูตอนนี้โดนโยกย้ายไปเป็นแอดมินแล้วทุกคลิป
โอ้เจ็บนิ้วจริงๆนะตัวเนี้ยผมบอกเลย
ไม่เคยได้ทันตัดต่อเพราะว่าลงปุ๊บก็หมดปั๊บนะคะ no stand in no stunt
ตัวจริง
จัดจริง ไม่รู้จะขายของปลอมทำไมในเมื่อของแท้มัน ทำไมเรา ของแท้มัน เขาจะ
มันก็ไม่แพงอ่ะมันก็ถือว่าถูกแล้วนะ
มันไม่แพงอ่ะมันถูกอยู่แล้ว เขาจะทำลายชื่อเสียงตัวเองทำไมนะคะ
มันถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงแล้วเดี๋ยวนี้
ไปแล้วแอดมินด่าอีกแล้วเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อโอเค
อย่าลืมนะชุด9ฟุตชุด9ฟุตพร้อมรอก 1,790 ชุด10ฟุตนะพร้อมรอก 1,890 ใครบอกราคาอื่นไม่ต้องเชื่อ
อ่ะ ไม่ต้องเชื่อ แต่ให้ฟังเสียงกิ้งกิ้งไปก่อน โอเค ครับ เดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ